หังภันเตสรณสีลังยาจามิ ทุติยัมปิอหังภันเตสรณสีลังยาจามิ ตติยัมปิอหังภันเตสรณสีลังยาจามิ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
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 พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
อามะภันเต
ปานาติปาตาเวรมณี
ปานาติปาตาเวรมณี
อทินนาทานาเวรมณี
อทินนาทานาเวรมณี
อพรัมมจริยาเวรมณี
อพรัมมจริยาเวรมณี
มุสาวาทาเวรมณี
มุสาวาทาเวรมณี
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณี
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณี
วิการโภชนาเวรมณี
วิการโภชนาเวรมณี
นาจคีตวาทิตาวิสุกทัสนาเวรมณี
นาจคีตวาทิตาวิสุกทัสนาเวรมณี
มาราคันธวิเรปนะธารณมันธนาวิภูสนัทธานาเวรมณี
มาลาคันธวิเลปนาธารณมันธนาวิภูสนัทธานาเวรมณี
อุจจาสยนะมหาสยนาเวรมณี
อุจจาสยนามหาสยนาเวรมณี
ชาตรูปราชตาปฏิคหนาเวรมณี
ชาตรูปราชตาปฏิคหนาเวรมณี
อิมานิทักสะสิกขาปทานิอุโปสถาวเสนะมนะสิกริตวาสาธุกังอปมาเทนะลักขิตาภานิ
อามะพันเต
สีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีรังวิโสทะเย
อิมานิทัสสะสิกขาปทานิสมาธิยามิ อิมานิทัสสะสิกขาปทานิสมาธิยามิ อิมานิทัสสะสิกขาปทานิสมาธิยามิ
กราบ สาธุ สาธุ สาธุ